โอ้โห
มาทางนี้ค่ะ
ปลาตัวใหญ่มาก
ทางนี้ค่ะลูก
จระเข้ตัวใหญ่มาก จระเข้ จระเข้ โอ้โห โอ้โห ดู มีอะไรมาดูเลย
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย มันคือเต่าเหรอคะเนี่ย นี่ก็คือปลาเนี่ย
และ ตัวใหญ่ไหมคะ โมจิไปใกล้ๆสิคะโมจิกับปลาเนี่ยใหญ่กว่ากัน
มีปลาด้วยเหรอในนั้นหรอ
ค่ะลูก ตัวใหญ่ไหมคะ
นี่ในนั้นมีปลาด้วยอ่ะ
ค่ะลูก
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
สวยไหมคะ ใช่ค่ะตัวใหญ่มาก ค่อยๆเดินค่ะอย่าเสียงดังนะคะห้ามเสียงดังรบกวนคนอื่นนะคะ ค่อยๆเดินค่ะลูกค่อยๆเดิน มาเดี๋ยวแม่จะบอกว่าปลาอะไร อันนี้ค่ะอันนี้ปลาม้าค่ะ
ปลาไหนปลามา
เนี่ยค่ะตู้แรกเนี่ยปลาม้า ค่ะไปดูตู้ต่อไปเลยค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่
อันนี้ปลาตะภาคค่ะเขาเขียนว่าปลาตะภาค ปลาตะภาค
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาแรดค่ะ สวยไหมคะ อ้าวแต่
ปลาอะไร
ใช่ปลาแรดหรือเปล่า เขาเขียนปลาแรด
ปลาอะไรเนี่ยไม่เป็นปลาอะไรเนี่ยไม่เป็น ปลาอะไรเนี่ยไม่เป็น
อันนี้ปลาแก้มช้ำค่ะ
ปลาอะไรเนี่ยไม่เป็น
ปลากาดำค่ะ
ปลาอะไรเนี่ยไม่เป็น
อันนี้ปลากายค่ะปลากายที่ยายเอาทำปลาเห็ดปลาทอดมันให้ค่ะ
เสียงใครอะไรอ่ะ
เสียงพ่อไอค่ะ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนกับปลาน้ำเงินค่ะไหนโมจิหันมาสิคะหันมายิ้มหวานสิคะ ไปดูสิคะไปดูตู้ต่อไปสิคะ อันนี้ปลาหางไหมโมจิมาดูสิคะ โมจิมาไม่ดูปลาแล้วเหรอคะลูก
ถ้าเดินลงมา
นี่มาดูนี่มาดูตัวนี้เขาซ่อนอยู่นี่ลูก มาดูที่เห็นปลาโมจิเห็นปลาไหมคะ ไหนอยู่ตรงไหน
ไม่เจนอุ้มอยู่
ไม่อุ้มขาขึ้นราวไม่ได้นะคะห้ามขึ้นเขาห้ามนั่งนะคะ
เขาพาขึ้นนั่ง
ใช่ค่ะโน่นดูน้องปลานอนแอบอยู่โมจิเห็นไหมคะ
ไม่ไป
เห็นไหมนู่นแอบอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไหนอะ
หน้าตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ เห็นไหมคะ ปลาชะโอนนะคะ นี่ดูปลากลับหัวอันนี้ปลากลับหัวนะคะลูกเขาว่ายน้ำกลับหัวโมจิเห็นไหมคะ เห็นไหมว่าน้องว่ายน้ำกลับหัวด้วยเห็นไหมคะ ปลากลับหัวอ๋อปลากดกลับหัว อันนี้โอ้สวยจังเลยอันนี้สวยไหมคะลูก
สวย
ปลาหางไหม
แน่
ตาโตมากเลยค่ะ
มากเลย
ไหนตาโตเหมือนโมจิไหมคะไหนดูสิคะโมจิตาโตเหมือนปลาไหมคะ หันมาหาแม่สิคะ
อันนี้เหรอ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
มันไม่เหมือนป้ายค่ะลูกแม่ก็ไม่รู้จัก
นี่ปลาอะไรอ่ะ
เห็นไหม ปลามังกรหรือเปล่าใช่ไหม
ลูกเห็นนี่ปลาอะไรอ่ะในนั้นอ่ะ ใช่ไหม โอ้นี่ปลาอะไรอ่ะ
เขาเขียนว่า
ปลา
ปลากด
นี้ก่อนเลยเราพ่อ อันนี้คือปลาอะไรพ่อเห็นแบบในนั้นอ่ะ ปลาเข็ดสีลูกไม่แล้ว
ค่ะลูก
ปลา สีแดงไม่ใช่ปลาอ่ะ
นี่โมจิมาดูปลาบ้านี่เร็วๆเอาไม่ใช่สักหน่อย เหมือนมันตายแล้วเลยโมจิมาดู
ใจเลยอ่ะ เปลี่ยนสี
ปลาเสือพ่นน้ำ โมจิมาดูปลาเสือพ่นน้ำค่ะเขาพ่นน้ำได้ด้วยนะคะ โอ้โมจิมาดูอันนี้ตัวใหญ่ค่ะปลาชะโดตัวใหญ่มากเลย
เห็นคนพูดอะไร
โอ้ยใหญ่เลยอ่ะ
เขาจับกินหมดแล้วแม่ เยอะดู นี่เรื่องนี้คุณตัวเล็กๆใช่ไหม
ปลาไม่มีหรือไม่เป็นช่วงเนี้ย
ตู้นั้นไม่มีปลาค่ะ ตู้นั้นเป็นตู้กุ้งนะคะแต่ไม่มี
เนี่ยเห็นไหมแบบปลาเนี่ย
ปลาสังกวาดค่ะ
ไม่ใครว่า
ปลากระสง โอ้โมจิมาดูปลาช่อนงูเห่านี่ค่ะเร็ว
ไม่ใช่เทว่าเต่า
พี่ๆวาดค่ะพี่ๆเขาวาดไว้
ใครเขาว่า
โอ้ปลาสลิดนี่ที่ทอดกินอร่อยอร่อยเนี่ยปลาสลิดที่โมจิชอบ
6 7 8 9 10
อย่ากระโดด